ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลขหลักกิโลฮะเฮ้ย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 โอ้โหเลขหลักกิโลเลขหลักกิโลโอ้โห
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
นะครับพี่น้องเนาะมานั่งลุ้นเลขอยู่ที่หลักกิโลกัน โอ้ยพี่น้อง มาลุ้นเลขอยู่ที่หลักกิโลครับ หลักกิโลให้โชค ออก
ไม่รู้แหละอาจารย์นายเกือบได้แล้วอาจารย์นายออกทีนั้นเลย
ฮะ1616เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลขหลักกิโลฮะเฮ้ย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 โอ้โหเลขหลักกิโลเลขโอ้โห16เต็มเต็ม16เต็มเต็ม16เต็มเต็มครับเลขหลักกิโล16เต็มเต็ม16เต็มเต็มโอ้โห ลุงไอ้น้ำ โอ้โหฮะโอ้โห โอ้ยดูช่าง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 เลขหลักกิโลเลขหลักกิโล16เต็มเต็มโอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่น้องพี่น้องครับขึ้นป้ายใหม่ขึ้นป้ายใหม่ไหนไหนไหนไปดูซิไปดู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 ช่างรวดไปดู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 ดูไปดูนู่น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 ตรงไหน
50 บาทเอง
โอ้ยเฮ้ยโอ้โหไหน ไหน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 โอ้โห นี่เหรอโอ้โห16เต็มเต็ม16เต็มเต็มครับพี่น้องโอ้โห โดยโดยเลยโอ้โห โอ้โหถูกกันทั้งประเทศเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โอ้ อะไร มูโอ้โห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 16เต็มเต็มครับพี่น้อง16เต็มเต็มครับเดี๋ยวรอลุ้นรางวัลที่1กันครับดูครับพี่น้อง ดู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 โอ้โห โอ้โห งวดนี้อาจารย์ยาครับ อาจารย์ยาเข้าครับ
FC เขาโทรมา
ไหนเลขอาจารย์ป้อมเหรอ16เหมือนกันอ๋อ โอ้โหสุดยอดอาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อมก็เข้าเอา โอ้โหสุดยอด 16 16โอ้โหออกจริงๆเลขหลักกิโลเลขหลักกิโลออกจริงๆโอ้อะไร โอ้ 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 ลุ้นเลขหน้าหลักกิโล เลขครับตอนนี้
เลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ลุ้นระทึกใจอยู่ที่หน้าหลักกิโล ลุ้นระทึกใจ โอ้ยสั่นตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น
เราขอบอกใครเลย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ กรรมการหมายเลข 6 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
กำลังลุ้น
เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นายวรวิทย์ยอแสง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ผู้อำนวยการศูนย์บริการประชาชน สำนักการสอบสวนและนิติการ จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เปิดช่องแล้วรางวัลที่หนึ่ง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
ครบแล้ว ลุ้นรางวัลที่หนึ่งครับ เลขท้ายออกไปแล้ว16
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ
ลุ้นระทึก
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566
605 605 05โอ้โห05โอ้โห โอ้โหเลขหลักกิโลอีกแล้วเลขหลักกิโล05โอ้โหตรงๆเต็มๆครับโอ้โหบารมีตะเซตะจันจริงๆโอ้โห บารมีตะเซตะจันจริงๆครับ550โอ้โห0550 05โอ้โห มีคนให้ถูกครับแต่เป็นเลขกลับดูหลักกิโลไหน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 โอ้โห นี่ดูหลักกิโล16กับ0550 16กับ0550ครับโอ้โหสุดยอด สุดยอดครับสุดยอด ว้ายตื่นเต้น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 เอา0 1 6ว้ายว้ายจะเป็นลมเยอะเหรอจะเป็นลมฮะ ปาติโท ปาติโทลำเลยลำถวายเลยเอาลำถวายตะเต็งเต็งตะเต็งตัวโอ้โหอาจารย์ใบลำถวายเลยครับ โอ้โหอาจารย์ใบลำถวายเลยครับ ลำถวายเลยอาจารย์ใบโอ้โห ไหนตัวไหนฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ปาติโท มาโอ้โห16 เอ้ย เฮ้ยโอ้ โอ้ พี่น้อง พี่น้องเอา คนสุรินทร์ทีวีจะเป็นลมแล้วคนสุรินทร์ทีวีจะเป็นลมแล้วโอ้ยโอ้ย สุดยอดสุดยอดอาจารย์สุดยอดสุดยอด โอ้ยอันน้ำเปล่าจะเป็นลมจะเป็นลมออกตรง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  ตรงตรงอันนั้นมาเป่าหน่อยจะเป็นลมปุ้ยปุ้ยปุ้ยดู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 มาลุ้นกันเยอะครับปาดอีโทเสื่องเลยเสื่องเลยบาเธอนี่เอาเป่าเป่าหน่อยเป่าให้เขาหน่อยเป่า จะเป็นลมจะเป็นลมแล้ว ถูกเยอะถูกเยอะถูกเยอะครับถูกเยอะถูกเยอะเอาน้ำใส่เขาหน่อยจะเป็นลม โอ้ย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 
โอ้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยโอ้ยอาจารย์อาจารย์สาธุเด้อตาเซเด้ออย่ามีตาจันเด้องวด ตรงตรงเลยโอ้ยสั่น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 หมดแล้วสั่นหมดแล้ว โอ้ย
พี่สุลงมาพี่ซูเนี่ยหวยมันจะออก50ก็ยังพูดอยู่
เออยังชี้กันอยู่เนาะ
ตอนที่หนูลงมาครั้งแรก
ดูอ่ะนี่ออกตรงๆเลย
ฝั่งนี้เนี่ยทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเลย เออดู
แม่นอะไรขนาดนี้
จะแม่นอะไรขนาดนี้ลุงเซตาเซจะมีตาจัน โอ้ยจะแม่นอะไรขนาดนี้ครับนี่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 ออกตรงๆเลย ตรงๆเลยนี่รูปให้เขาหน่อยโอ้โหนี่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 50นี่ ครับตรงๆเลยตรงๆเลยโอ้โห สุดยอดงวดนี้สุดยอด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 โอ้โห โอ้โหผู้ชมนะครับนี่คือบรรยากาศที่หลักกิโลให้โชคนะครับหลังหวยออกหลังหวยออกนะครับก็คือบรรยากาศสดๆที่นี่เลย โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น1616ตาเซยามีตาจันให้จริงๆ ให้จริงๆบอกว่าเลขจะออกในหลักกิโลเห็นไหม ออกจริงๆครับ16 16กับ50ก็05ซื้อในหลักกิโล ซื้อในหลักกิโลฝั่งนี้นี่ ก็คือเลข16กับ0550ที่เขาซื้อกัน เห็นไหมนี่16 0550นี่แหละ แต่มันออกกลับกันแต่งวดที่แล้วครับคุณผู้ชม งวดที่แล้วนี่ ออกตรงนี้นี่งวดที่แล้วนี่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 ฝั่งนี้นี่ นี่เห็นไหม แต่งวดนี้ ไปออกงวดที่แล้วมันออกกลับฝั่งนี้ออกกลับออกเป็น72ออกเป็น72งวดนี้มาออกฝั่งนี้ครับ งวดนี้มาออกฝั่งนี้งวดต่อไปจะออกฝั่งไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน งวดต่อไปจะออกฝั่งไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแต่งวดนี้กลับเหมือนตัวนั้นเลย กลับเป็น05 5แล้วก็16 5แล้วก็16โอ้ยของคนสุรินทร์ทีวีตื่นเต้นคนสุรินทร์ทีวีตื่นเต้นหลายพี่น้องตื่นเต้นแห้ง โอ้ยโอ้โหสุดยอด ช่างทำศาลถูกกันทุกคนเลยถูกหมดทุกคนเลยนะครับช่างทำศาลเดียวว่า โอ้ยบารมีของตาเซตาจันให้จริงๆให้จริงๆช่างที่มาทำศาลถูกทุกคนนะครับถูกทุกคนเลยที่นี่นะครับโอ้ยเป็นไงช่างมาทำศาลตรงนี้
ที่โชคดีทุกคนนะครับ
โชคดีทุกคนเลย
ครับก็ซื้อจะได้ เป็นซื้อสองข้างไงซื้อสองข้าง
อ๋อ
มาได้ก็ซื้อ5005เลย
ครับ
ครับ
แล้วก็อะไรนะ16ป่ะ
ครับ16
16ก็ถูกเนาะ
ครับถูก
ถูกกันคนละเท่าไหร่เนาะช่างเนี่ย
ไม่เยอะหรอก100 200
คนละ100 200โอ้นะครับคุณผู้ชมนะครับช่างถูกกันทุกคนเลยคนละ100 200นะครับช่างที่ทำศาลใหม่เนาะนี่คือช่าง ช่างยังนี่
ช่างฮอป
ช่างฮอป
ครับ
ช่าง
อันนี้
ช่างลิน
ครับ อันนี้ช่างจรวดก็ถูก
ช่างจรวด
ช่างกุลก็ถูก
ช่างกุล
ครับ
นะครับ สี่ช่าง ถูกทั้งสี่ช่างเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
เขาไหม
ฮะ
ถูกกับเขาไหมเลข
ไหน โอนเงินเข้า จะซื้อก็ไม่ได้
เป็นไร
โอนไม่เข้า
โอนเงินไม่เข้า
โอนเงินไม่เข้า ผมว่า
เออ
ผมว่าเลขผมมันขลังเกินแล้ว โอนเงินซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้
ครับ
ถ้าอาจารย์ยาซื้อเลขอาจจะไม่ออกก็ได้
ครับ FC ก็ว่าอาจารย์ไม่ต้องซื้อหรอก
เออ
ถ้าหนูถูกเยอะๆ เดี๋ยวใช้
เออ เดี๋ยวจะโอนมาให้ใช้เอง
ครับ แล้วก็
เออ
เหมือนงวดก่อนนะ 72
โอ้ นั่นเขาถูกเยอะ เขาถูกเยอะเหรอ
ครับ
นั่นๆๆ เดี๋ยวๆ ไปดู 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 ไปดูก่อน เป็นยังไง ถูกเยอะเหรอครับ
เออ มื้อเช้านี่
เออ มื้อเช้า รู้เลย เอาของมาถวายเลย
เออ มาจากหัวงัว
มาจากบ้านหัวงัว ปาดที่โท ถูกเยอะ ถูกเยอะ เออ ถืกนำคือกัน ปาดที่โท ให้เงินอ่ะป้อมใส่ อ๋อ ให้เงินอาจารย์ป้อมใส่ โอ้ อาจารย์ป้อม โอ้ วันนี้ได้ค่ารถกลับบ้านแล้ว ดีใจแล้ว เออ ย่านมาเอาพ่อเพิ่น ครับ โอ้ เอาเงินอาจารย์ป้อมได้ใช้แล้ววันนี้สบาย ยกโป้ โอ้โห ยกโป้เลย ซะไหนตัวไหนเนี่ย นี่ นี่ เพิ่นว่า สุดยอดอาจารย์ สุดยอด จากหวยออกครับ ได้โชคได้ลาภกันแล้วก็เริ่มมากราบไหว้แล้ว